สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ทุกๆคนนะครับ มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับกับการเรียนรู้สูตรหวยรัฐบาลนะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนั่นเอง นะครับ คลิปนี้เราก็มีสูตรมาฝากเช่นเคยนะครับเราจะมาฟันธงตัวเลขสามตัวและสองตัวล่างรัฐบาลกัน นะครับ เลขสามตัวงวดนี้นะครับ สูตรตัวนี้นะครับเวลาเราคิดออกมาแล้วนะครับจะได้เลขตัวนี้ นะครับได้เลข ห้าเลขสี่เลขสองนั่นเอง นะครับเลขห้าเลขสี่เลขสองนะครับ เวลาเราไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าหวยรัฐบาลนะครับให้ติดไว้นะครับในตำแหน่งสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง นะครับเพราะว่าสูตรตัวนี้นะครับ เวลาเราคิดเราคำนวณออกมาแล้วในแต่ละงวดที่ผ่านมานะครับหนึ่งปีกว่านะครับไม่เคยผิดเลยนะครับ หนึ่งปีกว่านะครับ หนึ่งปีกว่าคือยี่สิบสี่งวดยี่สิบห้า ยี่สิบหกงวดนะครับที่ผ่านมาไม่เคยผิด นะครับแล้ววันที่หนึ่งธันวาคมนะครับเวลาเราคิดเราคำนวณออกมาแล้วจะได้เลข ห้า สี่ สองนั่นเอง นะครับทีนี้เราเห็นตัวเลขตัวนี้นะครับเราต้องรู้ที่ไปที่มานะครับใครที่ชอบคิดชอบคำนวณนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่า หนึ่งปีไม่เคยผิดเนี่ยเราคิดกันยังไงนะครับกับผลลัพธ์ห้า สี่ สองนั่นเอง นะครับเรามาดูกันนะครับ ดูวิธีการคิดการคำนวณนะครับเดี๋ยวผมจะคิดงวดวันที่สิบหกพฤศจิกาให้เลย คืองวดที่เพิ่งออกไปนะครับแต่ทุกคนสามารถที่จะ ไปนั่งย้อนทำเองได้หลายๆงวดนะครับเป็นปีนะครับทำได้เลยนะครับ รางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างเลขหน้าหนึ่ง สองท้ายหนึ่ง สองนะครับเวลาคำนวณนะครับให้เราวงไปที่ หลักสิบหลักหน่วยนะครับครั้งที่หนึ่งเลขหน้าตรงนี้ บวกกัน นะครับแล้วอีกจุดหนึ่งก็คือหลักแสนรางวัลที่หนึ่ง นะครับดูดีๆนะครับนี่คือการคำนวณนะครับสูตรหนึ่งปีไม่เคยผิดนะครับ มีแค่สองจุดเท่านั้นที่เราต้องคำนวณนะครับ วิธีการตั้งตัวเลขให้ทุกคนนั่ง ให้ทุกคนนำเลขสามกับหกตัวนี้ มาบวกกันนะครับสามบวกหกจะได้เก้า ให้นำเลขเก้ามาตั้ง ให้ตั้งเบิ้ลแบบนี้ นะครับให้ตั้งเบิ้ลแบบนี้นะครับ แบบนี้ นะครับเลขหนึ่งนะครับมาตั้งตรงนี้ นะครับเลขหนึ่งส่วนตัวข้างหลังนะครับให้เราตั้งเลขหกทุกครั้ง นะครับตรงนี้ตั้งทุกครั้งนะครับเลขหกนะครับตั้งประจำ ทำแบบนี้ ทุกงวดนะครับวิธีการบวกนะครับเก้าบวกหนึ่งได้สิบคือศูนย์ เก้าบวกหกได้สิบห้า พอได้ห้าแล้วนะครับตัวสุดท้ายนะครับ เลขห้า ให้เราลบไปหนึ่งแต้ม จะได้เลขสี่ แล้วตัวที่สองให้ลบไปสองแต้มนะครับจะได้เลขสองนั่นเอง นี่คือผลลัพธ์ นี่คือผลลัพธ์นั่นเองวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปีหกเจ็ด ลองไปทำดูนะครับหนึ่งปีไม่เคยผิดเลยสักงวดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ติดไว้นะครับในตำแหน่งสามตัวนะครับข้างหลังนั่นเอง นะครับเลขห้าเลขสี่และก็เลขสองนะครับ ฝากให้ทุกคนไว้พิจารณานะครับ เวลาเรายืดแต้มนะครับตรงนี้ ลบหนึ่งตรงนี้ลบสองนะครับ ลบนะครับไม่ใช่บวกนะครับลบหนึ่งแล้วก็ลบสองนั่นเองให้ทำแบบนี้ ลองไปทำดู นะครับนี่คือของฝากงวดนี้นะครับทีนี้เรารู้ว่าเลขเด่นเป็นตัวนี้นะครับห้า สี่ สองนะครับเราไปดูการจับคู่กัน จับคู่สามตัวนะครับเลขสอง สอง หนึ่งนะครับเราจับคู่กันยังไงนะครับและสองตัวล่างรัฐบาลนะครับกับเลข สาม แปดจับคู่กันยังไงนะครับเราจะทำให้ดูทั้งสามตัวและสองตัวนั่นเองนะครับ เรามาเริ่มที่สามตัวก่อน นะครับเรามาดูวิธีการคิดการคำนวณกัน นะครับว่าคิดกันยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะย้อนตัวอย่างให้ดูนะครับสักสองงวดนะครับให้ทุกคนพอเข้าใจวิธีการคิดการคำนวณนะครับแล้วจะทำงวดหน้าให้เลยว่าจะได้เลขตัวไหนบ้าง นะครับ ผมจะย้อนให้ดูจากวันที่สิบหกตุลาคมงวดนั้นคือเลขที่ออกนะครับเก้าหกสองกับเลขศูนย์ศูนย์นั่นเอง นะครับเวลาจดตัวเลขนะครับผมย้ำเสมอนะครับรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างโดยเฉพาะเลขหน้าครั้งที่หนึ่งที่สองห้ามสลับกันนะครับ เลขท้ายเช่นกันนะครับ บางเว็บไซต์นะครับเขาจะเอาตัวที่มีค่าน้อยไปไว้ข้างหน้าตรวจรางวัลนี่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่การคำนวณนะครับมันเป็นทางเดินของตัวเลข เราห้ามสลับกันนะครับเลขท้ายเช่นกัน นะครับสูตรของเรานะครับวิธีการตั้งตัวเลข เรานำปีพศมาตั้งทำก็คือห้าหกเจ็ดนั่นเอง ถ้าเป็นปีหน้าเราเปลี่ยนเป็นห้าหกแปดนะครับเปลี่ยนไปตามปีได้เลย นะครับ หลักร้อยก็เช่นกันตั้งห้าหกเจ็ดหลักสิบก็เหมือนกันห้าหกเจ็ด หลักหน่วยนะครับเราตั้งแค่สองหลักคือหกเจ็ดเท่านั้น นะครับทีนี้จุดสำคัญที่เราต้องจำนะครับดูดีๆนะครับไปดูที่หลักร้อยก่อน ให้ทุกคนวงไปที่หลักร้อยกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งของเลขหน้าตรงนี้บวกกัน แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายนั่นเอง ทุกครั้งนะครับให้เราใช้จุดนี้ นะครับหลักร้อยนะครับส่วนหลักสิบให้วงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่ง นะครับ หลักสิบครั้งที่หนึ่งกับหลักร้อยครั้งที่สองของเลขท้ายบวกกันแบบนี้ นะครับหลักสุดท้ายนะครับไปดูที่หลักหน่วยนะครับ วงไปที่หลักร้อยครั้งที่หนึ่งหลักร้อยครั้งที่สองของเลขหน้าตรงนี้บวกกันนะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายนั่นเอง แบบนี้ นี่คือจุดที่เราต้องคำนวณทุกงวดนะครับให้จำตำแหน่งไว้ให้ดีนะครับใช้จุดนี้ นะครับวิธีการตั้งตัวเลข หกบวกสี่ได้สิบคือศูนย์นะครับมาตั้งแบบนี้ตรงนี้เป็นเลขเก้ามาตั้ง เลขแปดเอามาตั้งได้เลยนะครับหนึ่งบวกสี่ได้ห้านำมาตั้ง หกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่ง ตรงนี้เป็นเลขเก้านำมาตั้ง วิธีการบวกเลขให้ทุกคนบวกลงมานะครับศูนย์บวกห้าจะได้ห้านะครับเก้าบวกหกได้สิบห้านะครับบวกให้เหลือตัวเดียวก่อนนะครับได้เลขสิบคือศูนย์นั่นเอง เพิ่มเป็นหนึ่ง เป็นสองเป็นสามแล้วก็เป็นสี่แบบนี้ ครบห้าตัวเราก็หยุดนะครับหลักสิบก็เช่นกัน ได้สามได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง สามบวกหนึ่งได้สี่นะครับสี่เพิ่มเป็นห้า ห้าเป็นหก หกเป็นเจ็ด เจ็ดเป็นแปดแล้วก็หยุด นะครับครบห้าตัวนะครับส่วนหลักหน่วยนะครับหนึ่งบวกหกได้เจ็ด นะครับเก้าบวกเจ็ดได้สิบหก เจ็ดบวกหกได้สิบสามนะครับพอได้สามแล้วนะครับให้ทุกคนเพิ่มแต้มเป็นสี่ นะครับสี่เป็นห้า ห้าเป็นหกแบบนี้ นะครับหลักหน่วยนะครับจะมีทั้งหมดสามตัวแบบนี้สี่ ห้าแล้วก็หก นะครับวางเอาไว้นะครับทีนี้เราจะไปเลือกหลักร้อยกับหลักสิบมานะครับหลักละหนึ่งตัวเท่านั้น นะครับจะมีเลขตัวแปรตัวหนึ่งนะครับที่เราต้องตั้งนะครับอย่างหลักร้อยนะครับงวดนี้ตำแหน่งตัวนี้บวกกันได้แปด หลักสิบบวกกันได้สอง นะครับ เวลาบวกกันนะครับแปดบวกเจ็ดนะครับจะได้เท่ากับสิบห้าก็คือห้านั่นเอง ห้าตัวแทนเป็นเลขศูนย์นะครับ ตรงนี้สองบวกเจ็ดนะครับจะได้เก้า เก้าตัวแทนเป็นเลขสี่ คำว่าตัวแทนนะครับผมอธิบายทุกงวดนะครับผลบวกของห้านะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลข ผลบวกของห้านั่นเอง ห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า เก้าบวกห้า สิบสี่ สี่บวกห้าได้เก้านะครับ ผลบวกของห้านะครับ ทีนี้วิธีการฟันธงตัวเลข ให้ทุกคนนะครับสังเกตตัวที่มาพร้อมกันนะครับข้างบนกับข้างล่างจะมีแค่ตัวเดียวทุกงวดแบบนี้ ฟันธงไปที่หลักร้อย จะมีแค่ตัวเดียวแบบนี้ ฟันธงไปที่หลักสิบนั่นเอง เราก็นำเลขศูนย์สี่ที่เราฟันธงออกมานะครับมาวางข้างหน้า ของเลขหลักหน่วยที่เราเลือกไว้นั่นเอง วางทุกตัวเลยนะครับก็จะได้เลขตัวเลขนะครับทั้งหมดสามชุดแบบนี้ นำไปเสี่ยงหวยรัฐบาลนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง นะครับ วันที่สิบหกตุลานะครับเราคำนวณออกวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับงวดนั้นออกมาศูนย์สี่สี่ เห็นไหมครับถ้าเราตัดเลขถูกต้องนะครับศูนย์ สี่และก็สี่ก็คือตัวนี้ที่ถูก นะครับสามตัวข้างหน้านะครับไปลุ้นกันเอาเองนะครับรางวัลที่หนึ่ง นะครับผม งวดถัดไปนะครับเวลาเราจะคำนวณตัวเลขอีกนะครับเราก็ไปจดข้อมูลนะครับตามกองสลากออกมาให้ถูกต้อง นะครับตามที่ผมแนะนำนั่นเอง เรานำปีพศมาตั้ง นะครับห้า หก เจ็ดนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยตั้งเหมือนกันหมดนะครับแต่หลักหน่วยตั้งแค่สองตัวเท่านั้น วงไปที่เดิมนะครับหลักร้อยนะครับหลักสิบกับหลักร้อยบวกกันครั้งที่หนึ่งนะครับเลขหน้า หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง นะครับ หลักสิบวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบครั้งที่หนึ่งหลักร้อยครั้งที่สองของเลขท้ายบวกกัน นะครับหลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักร้อยครั้งที่หนึ่งหลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้าบวกกันนะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง ทุกงวดนะครับใช้จุดจุดนี้ตลอดนะครับทุกงวดเลย นะครับในแต่ละหลักนะครับห้ามเปลี่ยนจุดนะครับ หนึ่งบวกเจ็ดได้แปดมาตั้ง ตรงนี้เลขสาม เลขสามมาตั้งนะครับหกบวกสองได้แปด หนึ่งบวกสองได้สามมาตั้งตรงนี้เป็นเลขสามก็มาตั้ง แล้วก็บวกกันลงมานะครับ ได้สาม ได้เก้า บวกกันได้สองนะครับสองเพิ่มเป็นสาม สามเป็นสี่ เป็นห้าแล้วก็เป็นหกแบบนี้ นะครับสามบวกห้าจะได้แปดนะครับหกบวกแปด สิบสี่ แปดบวกสี่ได้สิบสองก็คือสอง สองเพิ่มเป็นสาม เป็นสี่เป็นห้าแล้วก็เป็นหกแบบนี้ นะครับสามบวกหกได้เก้านะครับสามบวกเจ็ดได้สิบคือศูนย์นะครับ เก้าบวกศูนย์ได้เก้านี่คือผลลัพธ์ตัวสุดท้ายนะครับให้เพิ่มเป็นศูนย์นะครับ เป็นหนึ่งแล้วก็เป็นสองแบบนี้ นะครับตัวที่เราบวกได้จะไม่เอานะครับเอาตัวถัดไป นะครับทีนี้เราจะไปฟันธงหลักร้อยกับหลักสิบออกมานะครับ ตำแหน่งตัวนี้หลักร้อยบวกกันได้ห้า นะครับหลักสิบบวกกันได้ห้าเหมือนกัน นะครับมีวิธีคิดนะครับเดี๋ยวใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเดี๋ยวบอกให้ นะครับว่าตัวนี้คิดกันยังไงเป็นตัวแปรสำคัญนะครับเราจะฟันธงตัวเลข มาแค่หนึ่งตัวเท่านั้นในแต่ละหลัก นะครับห้าบวกเจ็ดได้สิบสองนะครับสองตัวแทนเป็นเลขเจ็ด อันนี้น่าจะพอเข้าใจกันนะครับ ผลบวกของห้านั่นเองนะครับสองตัวแทนเป็นเลขเจ็ด นะครับให้บวกห้านะครับ บวกห้าแบบนี้ ทีนี้เรามาฟันธงตัวเลขกัน ฟันธงตัวเลขมาแค่ตัวเดียวคือนำตัวที่มาพร้อมกันนั่นเองจะเป็นตัวที่เด่นที่สุดหลักร้อยเป็นเลขสอง นะครับ หลักสิบก็เป็นเลขสองเหมือนกันนั่นเอง นะครับเราก็นำเลขสอง สองนะครับไปวางข้างหน้าหลักหน่วยที่เราเลือกไว้ แบบนี้ สอง สอง หนึ่งนะครับแล้วก็สอง สอง สองนั่นเอง เลขแค่สามชุดนะครับไม่ต้องไปตัดออก นะครับไม่ต้องไปตัดออกนะครับวันที่หนึ่งพฤศจิกาออกสิบหกพฤศจิกายนนะครับ เลขที่ออกคือเลขสอง สอง หนึ่งนั่นเอง เห็นไหมครับถ้าเราตัดเลขถูกต้อง จะมีชุดหนึ่งที่ออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบนี้ นะครับหวังว่าคงจะพอทำได้นะครับ สู่การคำนวณทุกคนสามารถคิดและทำเองได้นะครับทำตามที่ผมแนะนำนะครับทุกจุดทุกตำแหน่งนะครับให้วงแบบนี้ นะครับแล้วก็ตัวเลขที่จดออกมานะครับให้จดให้ถูกต้องตามกองสลากนะครับ ทีนี้เลขจะเหลือสามชุดได้นะครับเราต้องรู้จุดนี้นี่คือจุดสำคัญนะครับสองจุดนี้ นะครับถ้าทำให้ดูตอนนี้อาจจะเป็นการชักชวนหรือว่าแนะนำให้ทุกคนไปเล่นนั่นเอง เอาเป็นว่าใครชอบคิดชอบคำนวณนะครับ อยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ ให้ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับตามเบอร์นี้ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นั่นเอง นะครับทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับอยากได้สูตรไปคิดเองไปคำนวณเองนะครับ หรือจะโทรมาก็ได้นะครับโทรมาคุยกันก่อนได้เบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วย ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับสูตรที่ส่งไปให้ก็จะเป็นแบบนี้แหละ นะครับจะวงทุกตำแหน่ง ไปให้นะครับแล้วก็จะบอกว่าตัวนี้ตัวไหนบวกกันมาวางตัวไหนบวกกันมาวางด้วย นะครับ ต่อไปเราจะมาดูงวดหน้ากัน เรามาดูว่าวันที่หนึ่งธันวาคมเราคิดได้เลขตัวไหนบ้าง เราคิดจากสิบหกพฤศจิกายนที่เพิ่งออกไป ตั้งห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดแล้วก็หกเจ็ด นะครับอย่าลืมนะครับปีหน้าก็จะเป็นห้าหกแปดนะครับเปลี่ยนตามปีพศได้เลยนะครับ หลักร้อยจุดเดิมนะครับ หลักร้อยหลักสิบบวกกันนะครับครั้งที่หนึ่ง แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง หลักสิบวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งนะครับหลักสิบครั้งที่หนึ่งหลักร้อยครั้งที่สองของเลขท้ายนั่นเองตัวนี้บวกกัน นะครับหลักหน่วยหลักสุดท้ายนะครับ หลักร้อยครั้งที่หนึ่งหลักร้อยครั้งที่สองของเลขหน้าบวกกัน แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่ หนึ่งของเลขท้ายนั่นเอง นะครับ ศูนย์บวกสามได้สาม นะครับตั้งแบบนี้ ศูนย์บวกสามได้สามนะครับแล้วก็เลขศูนย์มาตั้งได้เลยนะครับเลขแปด แปดบวกห้าได้สิบสามนะครับ ศูนย์บวกเก้าได้เก้าตรงนี้เป็นเลขศูนย์นั่นเอง นะครับเราบวกกันลงมานะครับสามบวกห้าจะได้แปด ศูนย์บวกหกได้หก ได้สี่ ได้ห้าได้หกได้เจ็ดและก็ได้แปด มีปากกากระดาษก็จดเอาไว้นี่คือหลักร้อยวันที่ หนึ่งธันวาคมนั่นเอง นะครับแปดบวกห้าสิบสาม สามบวกหกนะครับจะได้เก้า สอง สาม สี่ ห้าและก็หกจดเอาไว้ดูได้นะครับนี่คือหลักสิบ เราไปดูหลักหน่วยบ้างนะครับว่าเราฟันธงตัวไหนออกมานะครับเก้าบวกหกได้สิบห้า ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองก็คือสองนี่คือตัวสุดท้ายนะครับ แต่เราจะไม่เอานะครับเราเอาตัวถัดไปนะครับคือเลขสาม เลขสี่และก็เลขห้าแบบนี้ นะครับฝากให้ทุกคนไว้พิจารณานะครับถ้าเราจะไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ให้เลือกหลักหน่วยที่เป็นเลขสาม สี่ ห้านะครับมีโอกาสถูกรางวัลได้ ส่วนหลักร้อยกับหลักสิบ เราจะเลือกแค่ตัวเดียวเท่านั้น มาวางข้างหน้านะครับ แต่เราต้องรู้จุดนี้ นะครับรับเฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมถึงจะส่งไปให้นะครับ แล้วก็จะรู้ว่า ตัวไหนบวกกันมาวางตัวไหนบวกกันมาวางเลขห้าตัวนี้ จะมีแค่ตัวเดียวที่เราเลือกออกมา ห้าตัวนี้จะมีแค่ตัวเดียวนะครับมาวางข้างหน้าตัวนี้ วางข้างหน้าตัวนี้ นะครับแต่ถ้าจับคู่ทั้งหมดนะครับอันนี้ผมจับคู่เป็นโครงสร้างให้ดูนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนี่คือหลักร้อย สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับนี่คือหลักสิบแล้วตัวเลขที่เราเลือกหลักหน่วยคือสาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้านี่เป็นโครงสร้างทั้งหมดนะครับ ถ้าใครสามารถที่จะนำตัวเลขทั้งหมดไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ลองพิจารณาดูนะครับวันที่ หนึ่ง นะครับธันวาคมนะครับงวดหน้านั่นเอง เลขทั้งหมดนะครับนับดูดีๆนะครับจะมีทั้งหมดอยู่สิบห้าคู่ สิบห้าคู่นะครับลองพิจารณาดู นะครับแต่จะมีแค่สามชุดภายในนี้ที่เราเลือกออกมานะครับและหลักร้อยจะมีแค่ตัวเดียวที่เราเลือกออกมานะครับ แต่เราต้องรู้จุดนี้ นะครับใครที่ได้สูตรไปเท่านั้นถึงจะรู้ว่า ตัวนี้คือตัวไหนนะครับเป็นเลขตัวไหนนะครับแล้วจะเลือกแค่ตัวเดียวมาวางข้างหน้าตัวนี้ นะครับสูตรนี้สามารถนำไปพิจารณาในการตัดสินใจได้นะครับในการเสี่ยง หวยรัฐบาลนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง และสูตรที่ส่งไปให้นะครับ มีทั้งสามตัวและสองตัวไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็นเพราะว่าผมช่วยดูแลให้คำแนะนำทุกคนอยู่แล้วนะครับ เราดูแลกันหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีมียี่สิบสี่งวดนะครับค่าครูงวดละห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับติดต่อก่อนได้ก่อนนะครับส่งให้ทุกคนสำหรับใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง นะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรสองตัวล่างรัฐบาลกันบ้าง สูตรสองตัวล่างรัฐบาลนะครับในแต่ละงวดคิดได้สามชุดเหมือนกันนะครับ แต่จะมีแค่สามหลักเท่านั้น นะครับจะมีแค่สามหลักนะครับผมจะทำตัวอย่างจากวันที่สิบหกตุลาเช่นกัน นะครับ ห้า หก เจ็ดนะครับมาตั้ง ตั้งเหมือนกันนะครับส่วนหลักหน่วยก็ตั้งแค่สองตัวแบบนี้ นะครับตำแหน่งที่เราต้องใช้ในการคำนวณนะครับ จะแตกต่างออกไปนะครับไปดูที่หลักสิบก่อนนะครับให้ทุกคนวงไปที่ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งกับหลักสิบ สองตัวล่างบวกกัน และหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายนั่นเอง นะครับส่วนฝั่งหลักหน่วยนะครับดูเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักร้อยกับหลักหน่วยบวกกัน นะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายนั่นเอง ตั้งตัวเลขเหมือนกันนะครับสองบวกศูนย์ได้สองมาตั้ง ตรงนี้เป็นเลขเก้ามาตั้ง หกบวกแปด สิบสี่ นะครับเลขเก้ามาตั้ง บวกลงมานะครับได้เจ็ด ได้ห้านะครับเจ็ดบวกห้า สิบสองนะครับสองเพิ่มเป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้าแล้วก็เป็นหกแบบนี้ มีห้าตัวนะครับหลักสิบ ส่วนหลักหน่วยนะครับสี่บวกหกได้สิบคือศูนย์นะครับเก้าบวกเจ็ดได้สิบหกนะครับ ศูนย์บวกหกได้หกนะครับ พอได้หกแล้วนะครับให้ทุกคนนะครับบวกห้าทุกครั้ง นะครับ บวกห้าทุกครั้งนะครับตรงนี้ดูดีๆนะครับทุกครั้งเลย ทุกครั้งนะครับผมจะเขียนกำกับไว้นะครับตรงนี้ต้องบวกห้าทุกครั้ง นะครับ บวกห้านะครับหกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งเพิ่มเป็นสองนะครับสองเพิ่มเป็นสามแบบนี้ฟันธงไปที่หลักหน่วยก็จะมี แค่สามตัวแบบนี้ นะครับ ทีนี้เราไปฟันธงหลักสิบออกมาแค่ตัวเดียวนะครับเลขห้าตัวนี้เราจะเลือกตัวไหนออกมานะครับตัวนี้จะเป็นตัวเลือกบวกกันได้สิบเอ็ดคือหนึ่งนั่นเอง นะครับหนึ่งบวกเจ็ดนะครับจะได้แปด แปดตัวแทนเป็นเลขสามนะครับเหมือนกันนะครับผลบวกของห้านั่นเอง นะครับ วิธีการเลือกนะครับตัวที่มาพร้อมกันจะมีแค่ตัวเดียวนะครับคือเลขสามนั่นเอง เรานำเลขสามตัวนี้นะครับ ไปวางข้างหน้า จะเป็นเลขสาม หนึ่ง สาม สองและก็สาม สามนั่นเองงวดละสามชุดเหมือนกับสูตรสามตัวนั่นเอง นะครับวันที่สิบหกตุลานะครับคำนวณออกวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับออกสาม สอง เห็นไหมครับเลขทุกตัวมีที่ไปที่มานะครับไม่มีการอุปโลกไม่มีการยกเมฆนะครับข้อมูลที่เราจดออกมาก็เช่นกันเป็นข้อมูลที่กองสลากเข้าตักเข้าตวงมาเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงได้ นะครับ งวดต่อไปนะครับเราจะคำนวณอีก เราก็แค่ไปจดข้อมูลที่ออกมานะครับเรียงให้ถูกต้องแค่นั้นเอง ปีพศนะครับมาตั้งนะครับห้าหกเจ็ด ปีหน้าก็เป็นห้าหกแปดนะครับ วงไปที่เดิมนะครับวงไปที่หลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบ สองตัวล่างรัฐบาล และหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง ฟังหลักหน่วยก็ดูเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักร้อยกับหลักหน่วยบวกกัน และหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายนั่นเอง ทุกครั้งเราใช้จุดนี้นะครับสี่บวกสามได้เจ็ด ตรงนี้เลขสามนะครับ หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ตรงนี้เลขสามมาตั้ง นะครับบวกลงมานะครับเจ็ดบวกห้า สิบสองนะครับสามบวกหกได้เก้า สองบวกเก้า สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่แล้วก็เป็นห้าแบบนี้ นะครับหกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่ง สามบวกเจ็ดได้สิบคือศูนย์นะครับ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งพอได้หนึ่งแล้วนะครับอย่าลืมนะครับตรงนี้บวกห้าทุกครั้ง นะครับ ไม่เป็นไรนะครับสูตรที่ส่งไปนะครับผมจะมีเขียนกำกับไว้ว่าตรงนี้ต้องบวกห้าทุกครั้งนะครับทุกคนจะได้ทำได้นะครับจะได้ไม่ลืมนะครับ หนึ่งบวกห้าได้หก หกเป็นเจ็ด เจ็ดเป็นแปดแบบนี้ ฟันธงหลักหน่วยแค่สามตัวนะครับ ทีนี้หลักสิบเราจะเลือกตัวไหนออกมาแค่ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้บวกกันได้หก ตัวนี้สำคัญนะครับ หกบวกเจ็ดได้สิบสามนะครับสามตัวแทนเป็นเลขแปดนะครับผลบวกของห้านั่นเอง นะครับทีนี้เราก็ฟันธงตัวเลขได้แค่ตัวเดียวนะครับเลือกตัวที่มาพร้อมกันนะครับจะเป็นตัวที่เด่นที่สุดนั่นเอง นะครับแต่ถ้าเราเลือกทั้งหมดก็จะได้สิบห้าคู่นะครับแต่ถ้าเลือกตัวเดียวก็จะได้สามชุดแบบนี้ นะครับสาม หก สาม เจ็ด แล้วก็สาม แปดนั่นเอง หนึ่งพฤศจิกาออกสิบหกพฤศจิกานะครับงวดนั้นออก สาม แปดงวดที่เพิ่งออกไป นะครับออกสาม แปดนะครับถ้าเราตัดเลขถูกต้อง นี่คือเลขที่ถูก เราสามารถที่จะนำกองเอ่อเลขที่เราเลือกไปขึ้นเงินได้นั่นเอง นะครับทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน อันนี้คืองวดที่ผ่านมานะครับหวังว่าทุกคนคงจะพอคิดได้ทำได้นะครับเพราะว่าตำแหน่งที่ผมได้วงเอาไว้ชัดเจนนะครับแบบนี้ นะครับสูตรที่ส่งไปให้เช่นกันก็จะวงเอาไว้แบบนี้แหละ นะครับแต่จะมีเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ ตัวไหนบวกกันมาวางนะครับไปดูสูตรที่ส่งไปก็จะ รู้ว่าตัวไหนบวกกันนะครับ มาดูงวดหน้ากัน นะครับอันนี้เป็นสูตรสองตัวล่างนะครับ ตั้งห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ดนะครับวงไปที่เดิมนะครับ หลักหน่วยกับหลักสิบ สองตัวล่างบวกกัน และหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง หลักร้อยกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าบวกกันและหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง หนึ่งบวกสามได้สี่นะครับเตรียมปากกาจดนะครับในอันนี้คำนวณงวดหน้าเลยนะครับ ศูนย์บวกหกได้หก นะครับแล้วก็เลขศูนย์นั่นเอง สี่บวกห้าจะได้เก้า ศูนย์บวกหกได้หกนะครับ เก้าบวกหกเป็นสิบห้า ห้าเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วก็เป็นเก้า นี่คือหลักสิบ สองตัวล่างรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ หก หก สิบสอง ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด สองบวกเจ็ดได้เก้า นะครับพอได้เก้าแล้วนะครับทุกครั้งต้องบวกห้า ได้สี่ ได้ห้า และก็ได้หกนี่คือหลักหน่วยงวดวันที่ หนึ่งธันวาคมนั่นเองเพราะฉะนั้นใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ให้เลือกหลักหน่วยที่เป็นสี่ ห้า หกนั่นเองในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับมีโอกาสถูกรางวัลได้ นะครับลองไปทำย้อนดูนะครับยังไม่ผิด นะครับทีนี้หลักสิบนะครับเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวเท่านั้น เราต้องรู้จุดนี้ นะครับใครที่ได้สูตรไปแล้วก็จะรู้ว่าตัวไหนบวกกันมาวางนะครับเลือกแค่ตัวเดียว ไปวางข้างหน้า นะครับแต่ถ้าเป็นสิบห้าคู่อันนี้จับคู่ให้เหมือนกันนะครับเป็นตัวอย่าง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับหลักหน่วยสี่ ห้า หกที่เราเลือกออกมา อันนี้ก็สิบห้าคู่เช่นกัน นะครับแคปหน้าจอเอาไว้ดูได้นะครับหรือว่ามีปากกาก็จดไว้ดูได้นี่เป็นโครงสร้างตัวเลขนะครับแต่ก็จะมีแค่สามชุดเท่านั้นภายในนี้ที่เราเลือกออกมานะครับแต่เราต้องรู้จุดนี้ แค่นั้นเองเราก็จะรู้เองว่า หลักสิบเราจะฟันธงเลขตัวไหนออกมานะครับนี่คือสูตรสองตัวล่างรัฐบาลนะครับ และนี่คือสูตรของสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนั่นเอง นะครับ สูตรที่ผมส่งไปให้นะครับ จะมีทั้งหมดนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นเลขสรุปนะครับ สามตัวก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือโครงสร้างที่เรายังไม่ตัดออกนะครับ แต่ถ้าตัดออกมาแล้วก็จะเหลือแค่สามชุดเท่านั้น นะครับ นี่คือวิธีการคิดการคำนวณตัวเลข สามตัวและสองตัวล่างรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนั่นเอง นะครับ ใครสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ ไปคำนวณด้วยตนเองได้ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ของทางช่องเรานั่นเอง หรือ ใครอยากจะพูดคุยกันก่อนก็โทรมาได้เช่นกัน เบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยนะครับ โทรมาก่อนได้นะครับผม ช่องของเรานะครับสนับสนุนทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หรือว่าหวยรัฐบาลนั่นเอง นะครับ ห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด นะครับ ชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ เวลามีสูตรดีสูตรเด็ดนะครับ จะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ ขอให้ได้ดังสมปรารถนานะครับ ขอให้โชคดีมีโชคถูกรางวัลกันทุกๆงวดเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ